สองสาวครอบครัว โอเค
เป็นเมนูที่ซาบซึ้งมาก
ซาบซึ้ง
ตะกี้ซอย
น้ำตาไหล น้ำหูน้ำตาไหล
สวัสดีครับโอ้ yokbavit ครับวันนี้ มีสาวๆมาเดี๋ยวหันมานะ
เราหันมาอีก
เราหันมาอยู่เงี้ย ทำอะไรกินเลย
วันนี้จะทำเนื้อน่องลายคั่วพริกเกลือค่ะ
นี่ นี่น้องแพทตุ๋นมาให้เราแล้วเนื้อน่องลายนะเราตุ๋นไว้สองชั่วโมง
ใครนะนางเอกเป็นใคร
น้องแพทน้องแพทยังไม่ต้องหันหน้ามา
เฮ้อ
ให้เห็นข้างหลังก่อน นี่น้องกำลังไอ้ซอยมี เอ่อ ต้นหอมผักชีแล้วก็ พริกกระเทียม ก็ซอยซอยแล้วซอยหยาบๆหน่อย
เมนูง่ายๆกะ
อืมเป็นเมนูง่ายๆแต่มันยากตรงที่เนี่ยเราต้องไปตุ๋น ตุ๋นไอ้เจ้าน่องลายเนี่ยจะใช้เวลาค่อนข้างนาน อย่างน้อยก็ต้องมีชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงถึงจะได้เปื่อยแล้วก็สวยงาม ดึงดังขนาดนี้ อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวเราน้องเขาซอย ซอยแป๊บนึงน้องเขาชอบซอย ชอบซอยไหม
ชอบมาก
ห้ามหันหน้าอีก
เป็นชีวิตจิตใจ
โอ้ชอบชอบน้องบอกว่าชอบชอบซอยมาก อ่า แล้วก็อันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวแพทซอยรากมันด้วย ความหอมมันอยู่ที่รากผักชีเลย เคยทำไหม
ไม่เคยทำ
ครั้งแรก
ครั้งแรกอันนี้ครั้งแรก
แรกแล้ว เชิญชวนใครมาทำข้าวทีไรมั้งครั้งแรกทุกครั้งเลย
ครั้งแรกของบาวิท
นี่เราก็ต้องซอยไอ้ตัวรากผักชีอ่ะเดี๋ยวเอาดูรากผักชีนะเพราะว่ารากผักชีมันจะให้ให้รสชาติที่หอมไง
ไม่ไม่ตัดออก
บวกกับความหอมของไอ้ตัวเนื้อเนี่ยนะเจอกับรากผักชีกระเทียมพริกนะ เหมาะขนาด อันนี้คนดูยังไม่เห็นหน้า แม่ครัวเราเลยเนี่ย
อืมก็ได้จะจบแล้วเนี่ย ก็ได้ใช้แค่นั้นเดี๋ยว
อ่าแล้วก็น้องก็ซอยไอ้พริกต่อเลย นะครับผู้ช่วย ช่างกล้องผมนี่ แพตตี้
น้ำตาไหล
ทำไมถึงซึ้งใจเหรอ่ะ แม่ครัวน้ำตาไหลทั้ง
เออเออหมดทึกกะแก
นี่นะ
อันแรกอันแรก
แรกยาวใช่
ต้องใส่คำอ่าน
แล้วก็หยาบๆเลย แม่ครัว
ถ้ามันครบโดนบ่ได้
น้องแพทนี่เคยมาถ่ายคลิปกับ yokbavit นี่คลิปแรกคือไอ้ผัดเผ็ดหนูนาเนาะ
ใช่
ที่ทำย่างหนูนาหน้าบ้านแล้วก็เอามาสับแล้วก็ไป ผัดกับพริกแกงนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูก็ย้อนไปดูคลิปเก่าๆนะครับมีกี่คลิปอะที่มาถ่ายกับพี่อะ
อืมสองคลิปค่ะแล้วก็เอ่อ ไปนครสวรรค์
อ๋อแล้วก็น้องเขาก็ไปไอ้เที่ยวนครสวรรค์นะครับไปไอ้ลองสตาร์ทรถไถครั้งแรก แขนแทบหลุด
แขนแทบหลุดแต่ไม่ติด
ใช่ครับเดี๋ยวเราก็ตอนนี้เราพร้อมละไอ้ วัตถุดิบทุกอย่างก็พร้อมละเดี๋ยว เราจะให้น้องแพทโชว์ฝีมือ ในการทำเนื้อน่องลายคั่วพริกเกลือ เอาละเอาละเอาละ โอเค น้ำมันนิดหน่อย นี่เราจะใส่ กระเทียมพริกแล้วก็รากผักชีไปก่อนนะครับ คั่วกับน้ำผัดกับน้ำมันให้หอมๆอ่า ส่วนไอ้ทุกต้นหอมผักชีเนี่ยเราไปโรยตอนมันตอนมันสุกแล้ว ห้ามจามนะใครจาม ใครจาม
ไปจามแพ้มันก็มันเป็นว่ามันจะนักมันอ่ะ
ใครจามแพ้ แพ้ตลอด ใครจามแพ้เนี่ย
โอ้
ก็รอให้มันเริ่มปรุงกลิ่นหอมแล้วก็ ใส่เนื้อลงไป เอาแล้ว
ก็เดี๋ยวยกล้อมาทางนี้นะคะยกเสือไทยนะ
เอาแล้วเปิดพัดลมดูดอากาศก่อน อ่ะ เอาแล้ว ตอนนี้เราจะใส่เนื้อน่องลายลงไปแล้วครับเอาละอยู่ไม่ได้แล้ว
โอ้ย
ไอ้เหี้ยแพ้
โอ้แสบเข้ามาถึงคอนี่เลยอ่ะ
เว้ย รายการเว้ยรายการเว้ย
เป็นเมนูที่ซาบซึ้งมาก
แทบซึ้ง
เมื่อกี้ซอย
น้ำตาไหลน้ำหูน้ำตาไหล
อ่าอะไร เดี๋ยวพี่เบาแก๊สนิดนึง
ซอยแอมห้อง พอแล้วไหม
ฮะ คั่วไปคั่วไปเดี๋ยวพี่ใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาอย่างเดียวเพราะว่าไอ้เนื้อที่เราตุ๋นไว้เนี่ยผมใส่ใส่เกลือไว้ละมันมีความเค็มของมันละเดี๋ยวตักมาเดี๋ยวครับ
ปัจจัย
อื
อ๋อ
ไป
อ๋อ น่าจะลำอ่ะเฮ้ยแต่ถ้ามากินเนื้อ
อืมหอมมากเลยคุณผู้ชม น้ำปลานิดนึงเพิ่มความหอม
พอมันแล้วมันเกมพอแล้ว
โอ้ย
เนี่ยมันชอบเติมทำอะไร
สุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะตัดเลย
ปิดแก๊สเลย
เลย
ขอบรองว่าเออแหละตากล้องแอบแสบคอมาก
โอ้ย ทรมานที่ไหน
โอ้ยแสบสุดๆเลย
เดี๋ยวเราก็มาเดี๋ยวจะมารอจัดจานกันเนอะ
เลย
นี่ครับน่องลายคั่วพริกเกลือของเราก็ได้ที่แล้วไม่ต้องชิม จัดใส่จานเลยนะครับ แต่คือใครอยู่ในครัวนี่คือเป็นหวัดทุกคนนะตอนนี้ โอ้
บ่มีหรอก ได้มันแค่ แป๊บจะได้มัน
สวยงามมากครับ ครับเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูน่องลายคั่วพริกเกลือของเราก็เสร็จเรียบร้อย มาน้องแพทมาแม่ครัว ใส่ยัง
ไป
อ่ะชิมชิมชิม เมนูนี้ทรมาน
อ้อแสบหูดังแล้ว
ทรมานทุกคนเลยในทีม เป็นหวัดหมดอ่ะชิม
<coughs> แสบคอ
จริงอยากใช้มือมากเลยอ่ะ ขอลองมือ
อืม
อืมเค็มใช่ไหม
อร่อย
อืม เนื้อตุ๋นกำลังได้ที่ไม่ไม่ไม่ ไม่เปื่อยมากใช่ไหม หอมพวกเครื่อง รากผักชีพวกพริกกระเทียม อร่อยครับ
อร่อยเลย
น่องลายคั่วพริกเกลือเมนูนี้ครับแนะนำเลยสำหรับเหมาะเป็นกับแกล้มมากกว่าเนาะ แต่เรากินกับข้าวอ่ะหรือว่ากินกับอะไรชา
กินได้กินกับน้ำชา
น้ำชาดีกว่าเนาะ นี่ก็ฝากเพื่อนๆที่ยังไม่เคยดูน้องแพทนะครับคลิปที่มาเล่นกับ yokbavit ก็มีผัดเผ็ดหนูนาหนึ่งคลิปละแล้วก็ ไปไปขับรถไถที่นครสวรรค์ ลองสตาร์ทไอ้รถไถที่นครสวรรค์นะขับขับรถไถไปทำกับข้าวที่ทุ่งนากันนะ ตามดูน้องแพทได้นะครับที่ yokbavit
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ของช่อง yokbavit ด้วยนะคะ
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ายอดคนดูเยอะเราจะให้น้องแพทมา
มาค่ะ
ทำกับแกล้มกับข้าวให้เรากินนะครับ โอเคครับเจอกันใหม่เนาะคลิปหน้าขอตัว ดื่มด่ำกับน่องลายก่อนแล้วกันไป อ่ะเจอกันใหม่สวัสดีครับ เออ